สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาควั่นกิ่งของมะเดื่อฝรั่งนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้สูงมากแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณเกือบ3 เมตรนะครับ เราจะควั่นแล้วก็ตอนออกเพื่อที่จะ เหมือนทำสาวนะครับ เดี๋ยวพอยอดแตกออก ในช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะติดผล แล้วก็จะไปสุกตอนช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับ นี่เราควั่นไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว จะทิ้งไว้สัก1 สัปดาห์แล้วเดี๋ยวค่อยจะมาหุ้มนะครับ อันนี้เราก็จะ กรีดนะครับ หลังจากที่ควั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขูดเปลือกด้วยนะครับ แล้วก็จะกรีด ลงมาตามแนวนี้นะครับ กรีดไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่การออกรากเดี๋ยวเราทำให้รอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทาด้วยน้ำยาเร่งรากทิ้งไว้ก่อนนะครับ มีน้ำยาเร่งรากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทาป้ายที่ต้น ตรงที่เราควั่นไว้นะครับ นี่นะครับทาไปเลยครับทารอบๆนะครับ ทาแบบนี้นะครับให้รอบที่รอยควั่นไว้ให้รอบเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ1 สัปดาห์ครับเดี๋ยวก็จะมาหุ้ม ครับแล้วแต่เทคนิคนะครับบางส่วนเราจะหุ้มเลย แต่ที่เราจะทิ้งไว้ประมาณ1 สัปดาห์นะครับ ควั่นทิ้งไว้ก่อนนะครับเป็นจุดๆเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ แบบนี้นะครับ ทาน้ำยาเร่งรากแล้วก็รอไว้1 สัปดาห์เดี๋ยวมาหุ้ม ฝากกดตามช่องเกษตรข้างรั้วด้วยนะครับสวัสดีครับ